อ่ามันจะมีแบบนี้ครับผม สมมติว่าเราเล่น weight เนี่ยนะครับอยู่ที่อ่าเท่าไหร่เก้าสิบนาทีแล้วกัน เล่นแบบฉ่ำมาเลยอ่าเล่นแบบเต็ม
อ่าเรียกฉ่ำ
max ไปเลยเก้าสิบนาทีคำถามคือเรา
เออ
cardio ต่อได้ไหม
พักแป๊บ
พักแป๊บก่อนนะครับ cardio นะครับวิธีการ cardio หลังจากที่เราฝึก weight มา เก้าสิบ นาที คือการ cardio โซนสอง ผมอะตลกมากคือคนด่าผมเยอะนะ
บ้าโซนสองเหรอ
ไอ้บ้าโซนสองมึงบ้าเปล่า
เออ จะอะไรนักหนาก็เดินชัน
อะไรเงี้ย การวิ่งโซนสามเผาไขมันได้มากกว่าไม่ไม่ไม่เผากล้ามเนื้อ
มันจะทำไม เออ
กูใครดูกูอยู่ปะ <laughs> ผมกำลังพูดถึงคนที่เล่น weight มาแบบสุด
ไกลโคเจนกูหมดแล้ว
ยกจนสุดไกลโคเจนหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว เล่นมา เก้าสิบ นาทีแล้ว ถ้าไป cardio โซนสาม cardio โซนสามโดยหลักการคือมันใช้
เผากล้าม
carb มากและใช้ไขมันมากก็จริง
อืม
แต่จังหวะนั้นเนี่ย จังหวะที่เราเล่น weight เสร็จ เราไม่มี carb หรือมี carb น้อยมากอยู่ใน system ในร่างกายของเรา
อืม
ถ้าเราไป cardio โซนสามหรือไปวิ่งจ็อกกิ้ง ตอนที่เรา weight เสร็จแบบหนักนะ weight เสร็จแบบหนักนะครับ ถามคำว่าร่างกายเอากลูโคสจากที่ไหน ถามทั้งร้อยสามสิบคนนี้ ร่างกายเอาน้ำตาลจากที่ไหนครับ ในเมื่อเราไม่ได้กินน้ำตาลเข้าไป ไม่ได้กินแป้งเข้าไป
กล้ามเนื้อไหม
ร่างกายจะทำการย่อยเอาตัวของโปรตีนจากกล้ามเนื้อ มาแปรเปลี่ยนเป็น
กูโคด
กลูโคสในตับของเรา สภาวะนั้นเขาเรียกว่า gluconeogenesis คืออ่ะมึงไม่มี carb ใช่ไหม ไม่เป็นไร
กูหาให้
กูสร้างเองได้เว้ย นี่ไงกล้ามเนี่ยเต็มเลย
<laughs>
กูก็ย่อยมาเซ่
เออ เออ
เออคุณตีนะ <laughs> นะครับมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับผม
<laughs>
คือพอเขามาคอมเมนต์ผมงี้ ผมไม่ตอบโต้เลยเพราะขี้เกียจพูด เพราะมันยาว
ก็แล้วแต่
ขี้เกียจพิมพ์ด้วยนะครับเพราะงั้นคือถ้าเกิดว่าเล่น
อืม
weight มาฉ่ำแล้ว เก้าสิบ นาทีแล้ว แล้วไปวิ่งจ็อกกิ้งเรื่องของคุณ
อืม
มันแล้วแต่คุณเลยครับผม แต่ผมคือขอร้องเลยไหว้เลยนักเรียนผมนะครับ คือโซนสองเถอะนะครับ
แต่ว่า
มันคือโซนสองเนี่ยต้องบอกก่อน มันเป็น slow glycolysis คือร่างกายใช้ไขมันเป็นพลังงานหลัก และใช้แป้งน้อยมากๆนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไป cardio โซนสองหลังจากที่เราเล่น weight อย่างหนักมาแล้ว
อืม
ร่างกายจะไม่ดึงเอาตัวของกล้ามเนื้อมาใช้แน่ๆ มันจะไปเล็งเอาตัวของไขมันมาใช้ นี่คือความเจ๋งของการ cardio โซนสองหลังฝึก weight training แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณตื่นเช้ามา แล้วคุณอยากจะเผาไขมันเยอะๆการวิ่ง
อยากออกไปวิ่ง
อะอย่าไปวิ่งโซนสามโซนสี่ไปวิ่งเลย
วิ่งเลย
ไปเลย
เออ
คุณจะไปยังไงก็แล้วแต่
เออ
sprint เท่าไหร่ก็ได้ ไม่ต้องโซนสองอย่าโซนสองเด็ดขาด
อืม
แต่ถ้าคุณเล่น weight ฉ่ำมาแล้ว หนักมาแล้ว แล้วคุณจะโซนสามมันเรื่องของคุณ
อืม
ใส่อารมณ์ไหมนะครับเก็บกดว่ะ
เนี่ยคนดูขึ้นเป็นร้อยสี่สิบเอ็ดเลยเนี่ย
กูเก็บกด ขออธิบายเลยเหอะ
นี่ แต่คนแวะเข้ามาดูเลยเนี่ย
คือแบบ เชี่ยมันบ่นอะไรกันนักหนาคือเหมือนประมาณว่าแบบไงโซนสามมันยังไงโซนสามมันแบบเอาทฤษฎงทฤษฎีมาจัดเต็ม
เออ
ผมพูดถึงคนที่เล่น weight เว้ย ผมไม่ได้พูดถึงคนที่ตื่นเช้ามาแล้วแบบไป
อืม
cardio เลยมันคนละเรื่องกันนะครับ
เพราะว่าเราก็จะสนับสนุนให้คนแบบออกกำลังกายทุกอย่างที่ชอบ
ใช่
อืมถ้า
cardio คาร์ดิ
ถ้ารู้สึกว่าเดินโซนสองมันเบื่อวิ่งเลยไม่เป็นไร
ใช่ cardio มีห้าโซน
อืม
ถามว่าอันไหนดีสุด
ดีทุกอย่าง
ดีทุกโซน
อืม
โซนหนึ่งมีไว้สำหรับการ warm up
อืม
หรือสำหรับคนที่แบบมีปัญหาเรื่องของข้อต่อ อันนี้เราเข้าใจได้สองโซนสองอ่ะเผาไขมันได้เยอะ
ใช่
อ่ะก็ดี
อืม
โซนสามเพิ่มเรื่องของ performance การจุของปอด
อืม
เผาไขมันได้ดี เผาแคลอรี่ได้ดี
อืม
โซนที่สี่เป็นการฝึก HIIT แหละใช่ปะเพิ่ม performance เพิ่มการใช้ออกซิเจนของร่างกาย
โซนห้าเลยไหมล่ะ
โซนที่ห้าคือเพิ่ม power เพิ่มศักยภาพทางกายเผาไขมันได้เยอะเพิ่ม
เพิ่ม วีโอทู max
วี โอ ทู max และทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นกีฬาได้หนักขึ้นดีมากขึ้น ศักยภาพร่างกายดีมากขึ้น ห้าโซนดีทั้งหมด
อืม
แล้วมาบอกว่าไอ้นี่คือบ้าโซนสองบ้าเปล่า กูพูดถึง cardio โซนสองเว้ยควาย แม่งโง่แล้วยังเสือกมา ขอโทษครับ
เกรี้ยวกราดนะเราอะ
<laughs> ได้ระบาย